ทำไมไปพูดอย่างนั้นเล่า
เหมือนโลกแยกแตกเปรี้ยงเป็นเสียงชิ้น
รำคาญซะแล้วกูเจ้า
สะอึกสะอื้น
แทบสูญสิ้นพื้นลา และฟ้า น้ำ
ร้องไห้อย่างกับรถโดนยึด
ถึงแผ่นดินกลบหน้า ข้าทุกน้ำยังไม่เท่าถูกมันยาม สิ้นความ เป็นคน
มันทำหน้าเหมือนโดนทิ่มโดนแทง
กระหม่อมฉันจะต้องนำเรื่อง
เจ้าของรถทะเบียน 3กไก่กไก่ 8661
มาลาพระบาทพระบิดาให้ได้พี่ค่ะ
กรุงเทพนิมนต์ครับจอดขวางหน้าบ้านราชการอยู่ครับไปขยับรถซะด้วยครับ
ติดตามลูกไปด้วย
ออกไปไทยไปขยับรถด้วย
ก้มลงกราบพระบิดา ในหยดน้ำตาที่ล่วงหล่น พ่อคงเก็บความเจ็บแค้นที่สุดแสนจะสับสน จะตามล่าพาหัวใจ จะตามมึงไป ทุกแห่งหน อยากจะรู้ต้องดูให้ชัด
อยากจะรู้
ต้องดูให้ชัดว่ามันเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคน
จะไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองแล้วดูนะเอาไงดีวะเนี่ยมึงก็บอก
รามิน มึงฆ่าแม่กู วันนี้กูจะฆ่ามึงแก้แค้นให้กับแม่กู
อาฆาต
อารมณ์ดุ ทะลุเดือดอยากรู้ว่าเลือดมึงใสหรือคน กูจะทนไม่ถอยท้อ วันนี้กูขอดับเครื่องชน คนบางคนนิสัยแคบแต่ใจมึงแสบยิ่งกว่าพี่คน จะตามฆ่าดับอนาคต ตามฆ่าดับอนาคตต้องให้มึงหมดทั้งอิทธิพล ราชดา
รอ
รามิน วันนี้มึงกับกูอย่าได้อยู่ร่วมโลกกันอีกต่อไปเลยกูจะฆ่ามึงอีนาต
ฟาบาท
คนที่
ยา
ไปด้วย
ภูมิใจตัวเองก็คือ